สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ช่อง jaywong ช่องที่ทำการ reaction เพลงซีรีส์รวมไปถึงหนังและก็ไลฟ์สไตล์ถ้าใครที่ชอบคอนเทนต์แบบนี้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับช่อง jaywong ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ครับสาวกหยิ่นวอร์กลับมาอีกครั้งหนึ่งกับการ reaction วันนี้เราจะมากับรายการที่มีชื่อว่ากินกันปะ ต้องบอกก่อนว่าตัวรายการนี้ออกเมื่อสองอาทิตย์ที่แล้วแล้ววันนี้ผมจะกลับมา reaction อีกครั้งหนึ่งเนาะถ้าทุกคนพร้อมแล้วเราไปลุยกันเลยดีกว่าว่าคราวนี้หยิ่นวอร์จะหวานเกินต้านเหมือนทุกๆครั้งหรือไม่นะครับ ไป
รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
กินกันปะ
เพื่อปากสะอาดใช้ยาสีฟันคาพิทาโน
ซ้ายเต้นขวาไม่เต้น
รักพี่วอ
รักน้องยิน
เริ่มยังไงวะ
และหมูยอก็ต้องเริ่มที่
เริ่มที่หมูยอกันเลย
อ่ามีกิมมิกหมูยอด้วย
อะไรวะเนี่ย
แซลมอนแบบนี้หมดเลยครับ ลูกค้าอยากกินสุกได้สุกกินดิบได้ดิบ
นึกว่ากินสุกได้เสาเลย
อุ้ยอุ้ยได้อ่ะพอหยินไหมลูก
ไม่พังครับ นี่
นี่ สวัสดีครับได้เวลากินกันปะอีกแล้วนะฮะอ่ะกินกันปะ Cooking Variety นะฮะที่ทำให้ทุกคนเนี่ยได้สัมผัสทุกรสชาติทั้งความฟินความจิ้นนะฮะความสุขแบบไม่มีกั๊กของเหล่าคนดังที่จะมาและวันนี้คู่จิ้นต้องบอกว่าโอ้โหระเบิดเถิดเทิงมากเลยนะฮะเรียกว่ากระแสนี่แรงมากๆข้ามปีเลยนะฮะสวัสดีครับหยิ่นวอร์
อ่าเป็น cooking variety อืม
สวัสดีครับ
เห็นบอกเขาดาวนี่ไป
ไปดอยครับ
เป็นไงบ้างการความสวีทหวานก่อนห้า
ขึ้นดอย
สี่ สาม สอง หนึ่งที่เขาดาว
ก็ทั่วไปหรือว่าคนทั่วไปดีกว่าว่าเราไปกันเป็นทีมไม่ได้ไปกันสองคน
ครับหนาวหนาวนิดนึงครับ
ขออิงกระแสความจิ้นของหยิ่นวอร์บ้างให้แบบติดแฮชแท็กดีกว่าเนอะ
ได้เลยครับ
เวลามาออกรายการนี้มันจะได้แบบว่าขึ้นเทรนด์ Twitter นะฮะแฮชแท็กอะไรดีฮะ
เอาอะไรดีฮะ
กินกันป้ากับหยิ่นวอร์เหรอหรืออะไรเอาไงดีกินกันป้า
X หยิน
X
X สักหน่อยเนี่ยคำว่า
วอ
X
กินกันป้า
กินกัน
X
X
ปะเอ็ก
ยินวอครับผม
หยิ่นวอร์ โอเคนะฮะอ่ะทีนี้เราก็มีบทพิสูจน์ความจิ้นของทั้งคู่นะฮะทั้งหมดให้คุณได้ทายใจกันมีทั้งหมดสิบคำถาม
ได้ครับ งานถนัดเลยครับ
ห้าข้อแรกให้วอทายใจหยิ่นก่อน
ได้ครับ
นะฮะแสดงสัญลักษณ์ง่ายๆเลยซ้ายขวาแค่นั้นนะฮะวอทายใจหยิ่นนะฮะเส้นใหญ่ซ้ายเส้นเล็กขวาหนึ่งสองสาม
เนี่ยครับ
นี่คือเส้นอะไรวะ
นะ
เส้นเล็ก
เส้นเล็ก
เส้นเล็กเส้นเล็กครับ
อ่ะเธอชอบเส้นเล็ก
ใช่ใช่ครับ
ใช่ใช่
เวลากินก๋วยเตี๋ยวคือต้องสังเกตเขาต้องสั่งเส้นเล็กตลอด
ใช่ไม่เคยสั่งเส้นใหญ่ครับ
ทำไมต้องเป็นเส้นเล็ก
นั่นน่ะสิผมกินแบบนี้มาแล้วรู้สึกว่าชอบมาตลอดจริงๆเส้นใหญ่ผมก็ชอบนะเป็นเส้นที่รองลงมาแต่ว่าไม่กล้ามั่นใจร้านอื่นถ้าเกิด
เออ
อ๋อมีร้าน
สมมติเดินเข้าไปใหม่ปุ๊บก็จะไปแบบเส้นเล็กก่อนเลยถือว่าเป็นการ
อืม เออเพื่อนๆเป็นเหมือนกันผม
play safe กับตัวเองอะ
อ๋ออุ้ยเราก็สังเกตเนอะ
ไม่ค่อยกล้าสั่งเส้นใหญ่ไม่รู้เป็นไง
ใช่ครับ
ซ้ายหมูขวาเนื้อหนึ่งสองสาม
เนื้อ
อุ้ยถูกอีกแล้วว่าเนื้อ
ใช่
เมนูเนื้ออะไรบ้าง
<laughs> เมนูเนื้ออะไรบ้าง
ถ้ากินปิ้งย่างก็คือต้องเนื้อ
ใช่ครับ
อ๋อทานเนื้อได้เราทานเนื้อได้ไหม
ครับได้ครับ
นี่ก็ไปทานด้วยกันได้
คือเมนูอ่ะเวลากินอาหารนะจะกินที่แบบคล้ายๆกันแบบตลอดเลย
เออ
เวลาผมสั่งอะไรถ้าเกิดเขาขี้เกียจสั่งก็อ่ะเอาเหมือนกัน
ก็กินได้เลย
ใช่ครับ
ใช่
อุ้ยตายแล้วดีจังเลยซ้ายข้าวหมูแดงขวาข้าวมันไก่หนึ่งสองสาม
ข้าวมันไก่
ไว้ผิด
อ้าว
<laughs> อ่ะยังไงเราเราชอบ
วิมันจริงๆมันเลือกยากนะมันเป็นเมนูที่ผมแบบไม่ได้ชอบทั้งสองอย่างเลยมันรู้สึกที่เป็นกินได้เฉยๆซึ่งมันกินได้ทั้งคู่เลยมันจะเหมาะกับ
อืม
อืม
การกินตอนเช้านะไม่ว่าเป็นหมูแดงกับข้าวมันไก่แต่ก็ไม่ได้ผิดหรอกจริงๆชอบเหมือนกัน
ก็คือชอบเหมือนกัน
อ้าวก็จะให้ถูกใช่ไหมก็ได้ดิ
อันนี้ข้อนี้ถือว่าผิดก็คือคุณชอบข้าวหมูแดง ซ้ายทะเลขวาภูเขา ทะเล เวลาไปทะเลยังไงสวีทกันหรือ
<laughs> ไม่ก็ไม่หวีดแล้วส่วนมากไปแบบเพราะ
ใส่ชีวิตน้ำ
ทำงาน
อ๋อเวลาไปทะเลไปทำงาน
ใช่ใช่
ใช่แต่ว่า
แต่จะไม่ชอบไปภูเขากัน
ก็ชอบอยู่ครับแต่ว่าคิดว่าน่ะเขาน่าจะชอบทะเลมากกว่าเพราะว่ามันอาจจะเป็นความสงบถ้าเกิดไปภูเขาอะมันจะต้องมีแบบ เรื่องยุงเรื่องแมลงเรื่องสัตว์อะไรเงี้ยเขาอาจจะตกใจได้
Wow!
ซ้ายขาวขวาดำหนึ่งสองสาม โว้วฉันชอบสีดำ
มันเป็นโทนสีที่ชอบทั้งคู่เลยนะ
ถูกสี่ผิดหนึ่งนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยถือว่าผ่าน
ใช้ได้ใช้ได้
<laughs> ครับผม
คุณไม่โดนลงโทษละ
ได้ครับ
เอาแล้ว
เฮ้ยไอ้น้อง
ตาคุณเอาใจเขาบ้าง
<laughs> โอเคครับ
ซ้ายนมขวากาแฟหนึ่งสองสาม ผิดค่ะ
<laughs> ข้อแรกเลยเหรอ
คุณไม่ชอบทานกาแฟหรอหรือยังไง
คือผมเป็นคนที่ทานกาแฟแล้วถ้าเกิดถ้าเกิดแบบลาเต้อะไรเงี้ยได้แต่ว่าถ้าเกิดขึ้น
อืม
up step ไปผมรู้สึกว่าผมจะตื่นเกินไป
ก็คือกาแฟมันจะตื่น
ใช่ใช่ถ้าเกิดให้เลือกแบบเลือกเลือกมีสองอย่างเลือกกิน
อ่ะ
อืม
โอ้โหเลือก
นมดีกว่า
แต่ส่วนใหญ่ผมก็ชอบ
นมช็อกโกแลตอะไรอย่างเงี้ยดีกว่าช็อกโกแลต
ชอบกาแฟนะแต่บางทีรู้สึกอยากอยู่ท้องก็เรียกนมนะ
เด็กเบบีมากเนาะซ้ายเต้นขวาไม่เต้นหนึ่งสองสาม
ไม่เต้นอ่าชัวร์
แน่นอนร้อยเปอร์เซ็นต์
แนวไม่เต้นเหรอ
เรื่องแนวเต้นเต้นไม่เป็นรู้สึกว่ารู้สึกว่าร่างกายเรามันแบบเต้นแล้วมันดูแปลกแปลกแปลกแยกไง
แล้วเขาชอบเต้นมา
เขาเก่งอยู่นะเขาเต้น บี-boy มาก่อน
อ๋อเหรอ
ใช่
อุ้ยดูหน่อยได้ไหมอ่ะอุ้ย
ตุ๊บ
คือ โอ้โห
อ่า
กดเอ ข้อต่อไปซ้ายหมาขวาแมวหนึ่งสองสาม
หมาอ้าวแมวเหรอ
แมว
ครับ
เป็นคนเลี้ยงแมว
ไม่ไม่เลี้ยงนะครับแต่ว่าถ้าเกิดชอบคือจริงๆก็ชอบทั้งคู่แต่ว่าถ้าเกิดให้เลือกแบบถ้าจะอยู่ด้วยอะไรเงี้ยครับ
อืมขี้อ้อนขี้ออซอปะ
เออ
หมามันมีความที่แบบ เล้าหรืออะ
ต้องการต้องการต้องการแมวก็จะแบบเชิด
<laughs> เออมันเป็นมันใช่แมวถ้าเกิดเราอยากเล่นก็ค่อยเข้าไปถ้าเกิด
แต่เขาอยากเล่นด้วยไหมก็อีกเรื่องหนึง
ก็อีกเรื่องหนึ่ง
และเขามีความเล้าหรือหรือว่าแบบเชิด
เขามีความเป็นเป็นแมวในตัวสูงใช่ใช่
อุ้ย ยังไง
ก็คือมีบุคลิกแบบการเคลื่อนไหวที่มัน นิ่งนิ่ง
นิ่งๆ
ใช่ใช่
เราก็เลยชอบ หมายถึงว่าเป็นเพื่อนไง
อ่าครับครับครับอ่าชอบชอบลักษณะแบบ
อ๋อ ใคร
ทาง
อ่
แมว
กายภาพแบบ
ใช่
า
นี้แบบใช่การเคลื่อนที่อะไรอย่างนี้
ไหมใช่ไหมศักยภาพก็ชอบเป็นเพื่อน เนาะอืมเกือบไปแล้วล่ะ <laughs> ซ้ายชอบนอนขวาชอบกินหนึ่งสองสาม
นอนนะ
อะไรอะแอบมองกันเปล่าอะทำไมมันดูแบบเก่งๆอะ
อะไร ทำไมมันอย่างนี้วะ
ไม่ผมประมวลผลไม่ทันอ่ะ
ซ้ายชอบนอนขวาชอบกิน
กินมากกว่าเพราะเขาจะเป็นหนึ่งคนที่เวลากินอ่ะ
กิน <clears throat> ครับ
เป็นนิยามของคำว่ากล่องข้าวน้อยค่าแม่
ก็คือถ้าหิวมากก็คือโมโหเลยเหรอ
สั่งสั่งแบบสั่งดึบดึบบึบบึบถึงเวลามาปุ๊บเวลาเขาจะอิ่มเมื่อไหร่เขาจะอ่ะกล่องข้าวน้อยค่าแม่พูดขึ้นมาเอง
สุดชีวิต อ๋อ ก็คือสั่งเยอะ
แต่ว่าเราก็ต้องยัดให้มันหมดอ่ะ
ซ้ายรักขวาไม่รักอ้า
ฮะ
อันนี้คือให้เลือกอะไรครับ
ก็แล้วแต่ซ้ายรักขวาไม่รัก
โอเคอ่า
หนึ่งสองสาม โอ้ย อะไรอ่ะก็คือต้องรักนั่นแหละ
ก็ก็รักอยู่ครับรัก
รักกันมากแค่ไหนอ่ะ
ก็เอาจริงๆก็มากนะแบบมากกว่า
มากกว่าเพื่อนแต่ไม่ใช่แฟน
อ่า
มันเข้ามาอย่างนี้ได้ไง
อะไรวะ อ้าวเดี๋ยวก่อนไอ้เวลาอึ้งเนี่ยคือคิดใช่ไหม
มาประเด็นนี้ได้ไง
<laughs> ใช่ครับ
ผูกพันสไตล์พี่น้องแบบว่าใครแบบใครอย่ามาแตะพี่กูนะอะไรอย่างนี้ได้เออ
เอ้ ยพี่กูใครจะมาแตะอ่าแล้วเราล่ะน้องน้องพี่
เอ้ยใครอย่ามาแหย่ม
ใช่แบบเป็นสไตล์
เราเหมือนเป็นน้อง
ก็จริงครับแบบหลายๆเรื่องเขาก็เหมือนเป็นพี่ผมเลยซ้ำอะ
เออ ใช่เขาเหมือนเป็นพี่คุณนะ
อยู่ดีๆก็มาสั่งอะไร
เพราะฉะนั้นถือว่าผิดหนึ่งรวมกันคือผิดสองก็คือโดนลงโทษ
<laughs> ได้ครับ
เพราะพี่เตรียมบทลงโทษไปแล้ว
ได้
ถ้าไม่โดนลงโทษ
จะลงโทษแหละ
ได้เลยครับ
ก็คือแบบเสียดายของอะบทลงโทษของเรานะฮะก็คือโชว์โมเมนต์น่ารักน่ารักแสดงความรักที่มีต่อกันเริ่มจากจ้องตาแบบคนรักภายในสิบวินาทีให้ตะโกนชื่อเพื่อบอกรัก
เออ อืม
แล้วก็ทำท่า mini heart อุ้ยหลายสิ่งอะหนึ่งสองสาม
โอ้ย
บ่อยๆอยู่แล้วว่าหน้าตา
สามสอง หนึ่งศูนย์
อ่าต่อจ้ะ
รักพี่วอ รักพี่วอ
อะไร หนึ่งสองสาม
รักน้องยินรักน้องยิน
นี่เชื่อว่าหลายๆคนเนี่ยอยากจะเห็นโดนทั้งคู่โดนลงโทษนะฮะช่วงหน้าคุณจะต้องมาทำอาหารละเพราะรายการของเรากินกันป่ะทำแล้วก็ผัดกันกินผัดกันกินผัดกันกินผัดกันทำโอเคมา
ได้ โอเคครับ
ได้
คุณมีเมนูของคุณในใจแล้ว
มีแล้วครับ
ใช่ไหมฮะเดี๋ยวไปบอกช่วงหน้าดีกว่าว่าเขาสองคนต้องทำเมนูอะไรติดตามช่วงหน้ากับกินกันป่ะ
ยำหมูยอ
ต้มยำทะเล
คุณทำต้มยำทะเลจ้ะและคุณทำเมนูยำหมูยอจ้ะ
อ้าว ผมเริ่มยังไงดี
เป็นไง
อะไรวะเนี่ย อะไรเนี่ย
มันขาดอะไรไปวะ
ต้องอีกสัก
มันขาดความอร่อย
ใช่ผมว่างั้นแหละ
กินกันปะ
กลับมาในช่วงนี้แน่นอนทั้งคู่ต้องมีภารกิจนะฮะในการทำเมนูอาหารที่แบบสร้างสรรค์เลยนะฮะและก็ต้องแข่งกันด้วยอ่ะคุณอยากทำเมนูอะไรฮะ
อ่าผมจะทำยำหมูยอครับผม
ยำหมูยอ
ใช่
อ่ะยินล่ะ
ผมทำต้มยำทะเลครับผม
ต้มยำทะเลอันนี้คือเมนูถนัดเลย
ไม่ถนัดเลยครับ
อ่ะถ้าไม่ถนัดพี่เปลี่ยนให้คุณทำต้มยำทะเลจ้ะและคุณทำเมนูยำหมูยอจ้ะ
อ้าว อ้าว
อ้าว
ทำไมอ่ะก็คือ ก็คือวอบอกไม่ถนัดพี่ก็เลยจัดการให้ก็คือตามนี้จ้ะ เพราะฉะนั้นสิบห้านาทีเริ่มฮะ
โอ้งานยากเลยผมเริ่มยังไงดี
ว้าว
<laughs> ผมไม่รู้จะเริ่มยังไง
ปกติทำอาหารกันเปล่า
ทำครับแต่ว่าไม่เคยทำต้มยำมาก่อน
ก็ดีแล้วไปทำอะไรที่เคยทำโอ้ยไม่เอา
ยำหมูยอ เริ่มยังไงวะ
ยำหมูยอก็ต้องเริ่มที่
เริ่มที่หมูยอกันเลย
ก็ต้องเริ่มที่แหนมเนืองจ้ะ
ผมว่ามันต้องใส่อันนี้ก่อนใช่ไหมตำลงไป
เอออธิบายไปด้วยจะได้ได้เนื้องานจ้ะอันนี้คืออะไรอันนี้คืออะไร
ต้องตำนะ เออขิงใช่ไหมครับ
<laughs> ขายเลย บางคนไม่เคยทำอาหารนะเนาะ
ปกติยินกับวอทำอาหารประเภทไหนบ้างอย่างยิน
เป็นพวกแบบผัดผัดง่ายๆอ่ะ
ผัดผัดง่ายๆเช่น
เส้นแบบผัดผักกินแล้วก็ใส่
ผัดผัก
ใส่แค่แบบว่า
<laughs> จะกินผักด้วยเหรอหน้าตาเธอไม่ได้กินผักเลยอะ
กินกินใช่ ทีนี้ละงานยากผมละ
แล้ววอล่ะ
ผมอะเคยเมนูยากเมนูเดียวก็คือกะเพรา
กะเพราที่ยากแล้วเหรอ
ที่ที่แบบซับซ้อนที่สุดอะ <laughs> ที่ผมเคยทำ
วอ เธอต้องหัดทำนะลูกเวลาทำให้หยินเขาทานมาที่บ้านอ่ะ
ผมว่ามันต้อง อันเนี้ยของผมใช่ไหมไม่ใช่ของยำใช่ไหม
<laughs> ไม่บอก
บอกผมหน่อยเถอะผมผมตื้อไปหมดแล้วเลย
มันต้องอันนี้แหละเอ้ยไม่เอามันต้องเดี๋ยวมันจะไหม้ก่อนแล้วผมใส่อะไรได้บ้าง
จะกินได้ไหมเนี่ย
<laughs> เห็ด เห็ดลงไป
แล้วไงแล้วไงต่อวะ
เฮ้ยแล้วผมจะหั่นทำไมในเมื่อมัน
เผื่อด้วยเผื่อด้วย
อ่างั้นใช้แชร์แชร์พริกแล้วกันเอาเอานิ้วเข้าไปใส่
ใช่เราต้องแชร์กันได้
เออเพราะว่ายำหมูยอก็ต้องใส่พริกถูกไหม
ใช่ครับ เออว่ะลืมว่าตัวเองใส่เฟซชิลแล้วจะกลัวอะไร
จะกลัวอะไรเนี่ย
อืมยังไงต่อวะ อาจจะต้องลวกบะหมี่กึ่งสำเร็จรูป อ่ะผมทำน้ำยำดีกว่าเขามีปลาร้ามาให้ใช่ไหม
ใช่
หมดเลยปะ
เธอเอาที่ตะแกรงผสมที่นี่ให้หน่อย ทีนี้มันใหญ่ไปอ่ะ
ผมใส่เยอะกันไหมเปล่า ไม่หรอก
โอ้ย
อุ้ย
จะรอดไหมเนี่ย
ดูจาก
ผมว่าดูเป็นรูปร่างนะจ๊ะ
ผมว่าควรจะต้องมีแบบน้ำเพิ่มนิดนึง
อันนี้ปลาร้าเยอะไปเปล่า
ถึงต้องเจือจางครับ
ไม่ต้องน่ากลัว
เฮ้ยผมว่าเป็นไปได้นะเริ่มแบบมีรูปทรง
มันต้องมีอันนี้ด้วยใบมะกรูด
หยินมันนิ่มแล้วอะเร็ว
โอ้ย
อันนี้มันใส่กับอะไรได้แหละออร์แกนิก
เซอร์ไพรส์ผมแรงมากเลยนะ
หกนาทีผ่านไปแล้วนะฮะ
สบายมาก
มีเวลาให้สิบห้านาทีเท่านั้น ส่วนจริงๆวอไม่ชอบทำกับข้าวเองไม่ใช่หรอชอบซื้อข้าวกล่องมากินไม่ใช่หรือ
เอาจริงๆก็ใช่ครับ ชอบชอบกินข้าวกล่องคือเวลาไปทำงานมันมันฟรี
อ๋อ นิสัย <laughs> เอากลับบ้านนี้เหรอ
ซึ่งเขาซึ่งเขากำลังจะถามว่าที่นี่มีไหม
ที่นี่มีไหมครับ
ที่นี่มีข้าวกล่องไหม
ผมอ่ะจริงๆชอบทำอาหารนะแต่ขี้เกียจล้างจานมันเป็นแบบ part สุดท้ายที่มัน ขี้เกียจที่สุดแหละ
ดูลีลาของคุณวอร์นะคะ
มันจะอร่อยไหมดูจากทรงแล้วอะ
จริงๆหญิงเข้าครัวเพราะว่าทำอาหารพอได้ไม่ใช่หรอเพราะคุณยายเนี่ยสอน
เฮ้ยมันต้องใส่มะนาวทีหลังปะ
ใช่ครับคือเมื่อก่อนน่ะเขาจะแบบเตรียมทุกอย่างไว้ให้แบบนี้แหละแล้วก็มีหน้าที่ทำตามที่เขาบอก
ก็คือสมมติอ่ะคุณยายก็จะเตรียมของไว้ให้แล้วก็มาคลุกเคล้าคลุกเคล้าเข้ากัน
ใช่
ปั๊บ
เมนูคุณยายที่เด็ดๆที่เราชอบอะไรคะ
ไม่ใช่ ไม่ใช่
ที่แบบคุณยายชอบทำให้เราทานเราชอบชอบ
ชิมไปแล้วไม่ใช่
ขนมจีนน้ำเงี้ยวแล้วก็แบบน้ำพริกอ่อง
น่าพาคุณยายมาเธอไม่ต้องมาเนอะ <laughs> เฮ้ยเดี๋ยวก่อนใช่หรอ
มันเป็นสูตรของผม
มันเหมือนก๋วยเตี๋ยวแล้วล่ะ <laughs> เหลืออีกห้านาทีครับผมต้องเร่งค่ะ
ผมไม่ได้ไง
ทีเป็นไง
อะไรวะเนี่ย อะไรเนี่ย
น้ำปลาใส่ยัง
ใส่แล้วครับ
อ่ะได้
มันคืออะไร ต้องใส่
อีกสามนาทีสุดท้ายครับอย่าลืมเตรียมจานจัดวางให้สวยงาม
อ้าวปลาไม่สุก
เอ้ยมันออกมาดีนะผมเริ่มจับ
เฮ้ยสุกสุกแหละ
ไม่ของเธอควรจะ
ทางตัวเองได้ละ
อ่าต้องใส่นมลงไปด้วย
มันขาดอะไรไปวะ
ต้องอีกสัก
มันขาดความอร่อยไงจ๊ะ
ใช่ผมว่างั้นแหละ
บีบมะนาวลงไปไหมแล้วก็น้ำปลาลงไปอีกเปล่าน้ำตาลใส่ยัง
ขาดความอร่อยเหมือนกัน
อีกหนึ่งนาทีสุดท้ายอ่ะต้องใส่จานแล้วนะฮะใส่ชาม
บะหมี่กรอบ ไม่เป็นไรครับมันน่าจะร้อน
ว้าว
อาจจะต้องมีไข่ไข่แดง อ่า
เอ้ยหน้าตาดูไปวัดไปวาได้อยู่รสชาติไม่รู้นะ
อ่ะทีนี้ให้วิจารณ์นะฮะหน้าตาของแต่ละเมนู คุณ เป็นยังไงฮะ
ผมรู้สึกว่ามันมันไม่จี๊ดจ๊าดเลย
อืม
สำหรับการเป็นยำ
แรงเขาวิจารณ์แรงมาก
เฮ้ยแต่ว่ามันก็ไม่แน่ไง หน้าตามันอาจจะดูแบบเฉยๆบ้านๆแต่ว่า
<laughs>
ชื่อจานของผมคือยำรู้หน้าไม่รู้ใจครับ
เฮ้ย
โอ้
คิด
ย
คิดแบบนี้เลยอะ
เหตุผลที่เอามะนาวที่สามารถบีบแล้วเนี่ยนะฮะมาตกแต่ง <laughs> มันคือดีใช่ไหม
ใช่ฮะแล้วก็ตัดออกไปเนี่ยมันจะจืดเฮ้ยหรือมันดีกว่าวะ
พี่ว่าดีกว่าจ้ะ อ่ะตาคุณบ้างต้มยำอะไรนะต้มยำทะเล
ต้มยำทะเลครับ
ต้มยำทะเลฝีมือของคุณวอ
อาจจะยังดูจัดเรียงไม่ทันเพราะเวลามันหมดไงใช่ไหม
ใช่ไม่รู้ว่าหอยสุกหรือยังด้วย
ดูดูจากหอยแล้ว
อุ้ยใส่ไปนานแล้วจนจนหดเลยแล้วเนี่ย
ตัวจะเหลือแค่นี้แล้ว
หอยหด หอยเหลือแค่นี้จ้ะ
ตัวเหลือแค่นี้
คุณสองคนจะต้องผัดกันชิมแล้วก็บอกถึงรสชาติ
และนี่ก็คือหน้าตาของทั้งสองเมนูจากหยิ่นวอร์ ดูแล้วหน้าตาดีแถมน่ากินมากๆ ช่วงหน้ามาดูว่ารสชาติจะปังปุริเย่แค่ไหน ใครจะเป็นผู้ชนะ
ปลังทลาย
มาลุ้นพร้อมกัน ห้ามเปลี่ยนช่องไปไหนนะจ๊ะ
อืม
มีอย่างหนึ่งที่ผมสงสัยมากๆเลยซึ่งไม่มีเชฟคนไหนในโลกทำได้เขาทำต้มยำที่มีกลิ่นอายของแกงโฮะ
คือ
ได้อะมันมีความก้ำกึ่งระหว่างยำกับส้มตำนะครับ
เออ
แซลมอนแบบนี้หมดเลยครับ ลูกค้าอยากกินสุกได้สุกกินดิบได้ดิบ
ผมอยากกินแซลมอน
นึกว่ากินสุกได้เสาเลย
ใช่
อุ้ยอุ้ยได้อ่ะพอหยินไหมลูก
ไม่พังครับนี่
นี่
เพื่อปากสะอาดใช้ยาสีฟันคาพิทาโน
ใครจะชิมใครก็ขอให้โชคดี
ป๊าบเข้าไป
อุ้ยมีน้ำตึงอีกคำอีกคำอีกอีกคำอีกคำนึงใหญ่ๆอีกคำนึงใหญ่ๆอุ้ย อีกคำหนึ่งคุณป้อนเขาหน่อยสิ ข่าวมาข่าวมา
ไม่ครับ
ไม่
หลังจากที่ได้ลิ้มรสมันแบบ ทั้งหมดสามคำอ่ะ มีอย่างหนึ่งที่ผมสงสัยมากๆเลยซึ่งไม่มีเชฟคนไหนในโลกทำได้เขาทำต้มยำที่มีกลิ่นอายของแกงโฮะ
คือ
ได้อะ
อ้าวคุณ
ผมผมพูดจริงๆนะไม่เชื่อมาลองดูได้เลยเฮ้ยมันเป็นไปได้ไงวะ
เธอตั้งชื่อว่าต้มยำแกงโฮ
ได้เหมือนตั้งชื่อ
อ่ะต่อยำหมูยอฝีมือของหยิ่น อุ้ย
อันนี้ก็เหมือนกัน มันมีความก้ำกึ่งระหว่างยำกับส้มตำนะครับ
เออ
เออมันเป็นมันเป็นความที่แบบ
ไม่มีใครทำได้นะ
อาหารฟิวชั่นมันเนี่ย
ฟิวชั่นอยู่แล้วมันเป็นยำใส่ปลาร้ารู้ไม่งั้นใครจะมาคิดเอามะนาวมาใส่เป็นการก้ำกึ่งอยู่แล้วรู้หน้าไม่รู้ใจ
นะไม่รู้ใจ
รู้หน้าเป็นยำภายในเป็นส้มตำ
อ๋อ รู้หน้าคือเป็นยำแต่กินเข้าไปเป็นส้มตำตาคุณป้อนเขาบ้างอ่ะ เป็นไง
ไม่ได้พูด
ทีนี้พูดถึงความประทับใจซึ่งกันและกันหน่อย
ผมโชคดีที่ผมได้คู่ partner เป็นเขา
เออเนาะ
ใช่เพราะว่ามันทั้งแบบเรื่องทำงานเรื่องความสบายใจเรื่องเป็นเหมือนเป็นทุกอย่างเป็นเพื่อนก็ได้เป็น
ครับ เป็นน้อง
น้องเป็นพี่ก็ได้น่าแปลกใจมากที่บางความคิดอะผมก็ได้ได้เขาเป็นคน
ได้ไอเดียจากเขา
ช่วยใช่ได้ไอเดียจากเขาก็ขอบคุณมากครับ
ที่อยู่คู่กัน
ใช่ก็ขอบคุณมากครับที่เขาเขาแบบ
อาจเป็น เพราะเรา
อืม
<laughs> ไม่มีกันห้ามจ้ะอ่ะหยิ่นบ้าง
ไม่ห้าม
เยอะนะก็เหมือนกันครับถือว่าโชคดีที่ได้เขาเป็น partner เพราะว่า ผมก็เรียนรู้หลายๆอย่างมาจากเขามากเช่นกันเพราะว่าการที่เขามาอยู่ตรงนี้ผมแบบผมเริ่มจากศูนย์แล้วผมใหม่มากในขณะที่ผมมองเขาว่าเขาอะเคยอยู่ตรงนี้มาบ้างอะไรเงี้ยแล้วเขา
อืม
ถึงว่าจะไม่ค่อยเติบโตในตอนแรกแล้วค่อยมาเติบโตตอนนี้ก็แบบ ก็คือไม่ไม่มีการที่จะแบบเย่อหยิ่งขึ้นเป็นคนที่วางตัวแบบยังไงอย่างนั้นจะแบบ
อืม เนอะ
ถ้าเกิดเห็นทุกคนก็คือจะหวัดดีช่างพงช่างไฟอะไรต่างๆทำให้แบบว่าผมได้เรียนรู้แล้วว่าเออ
ครับ
อย่างเงี้ยคือถูกต้องแบบยิ่งยิ่งสูงมันต้องยิ่งแบบทำตัวให้มันน่ารักเข้าไว้อะไรอย่างเงี้ย
เพราะฉะนั้นแสดงความรักในสไตล์ของหยิ่นวอร์หน่อยครับ
แสดงด้วยกำปั้น
ใช่ต่อย
หยิ่นวอร์แสดงด้วยกำปั้น
ต้องยังไงอะ อย่างนี้เหรอโอ้ยเบาๆเอ้ยเอาแบบ slow motion ฮุกมาเลย ฮุกเข้ามาอ่ะแหมรักกันแบบนี้นะฮะพี่เอกกี้เตรียมจัดเมนูเซตพิเศษมาให้คุณทั้งสองคนได้ทานแบบอิ่มจุใจเลยนะฮะกินกันป่ะ
ครับผมกินครับเอาอันนี้เก็บเลยครับผม
กินครับ อันนี้ต้องเก็บเข้าเข้ากล่องเลย วันนี้เรายกร้านเนโกะแซลมอนนะฮะแถวเหม่งจ่ายเนี่ยมารีวิวกันเลยนะแล้วก็ตอนนี้อยู่กับเจ้าของร้านด้วยนะฮะสวัสดีคุณโอ๊ตครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
วันนี้มีเชฟมาด้วยถูกป่ะ
มีเชฟมาด้วยครับ
อ่ะเชฟเบิร์ดเชิญฮะ
แซลมอนของเรานะครับก็แซลมอนมาพิเศษครับเพราะว่ามาจากนอร์เวย์นะครับตัวตัวแซลมอนนะคะจะเป็นทั้งตัวมาแบบนี้เลยนะฮะเดี๋ยวผมจะให้เชฟเบิร์ดนะครับแนะนำว่าแซลมอนหนึ่งชิ้นเราสามารถแบ่งออกเป็นส่วนใดได้บ้างและส่วนไหนเอาไปทำอะไรได้บ้าง
แอบพิเศษยังไง เฮ้ยนอร์เวย์ โอเค
ได้ครับ
นี่ถามได้เลยนะเพราะวันนี้ลาปากพวกเรา
อันนี้คือส่วนท้องครับผม ตัวนี้จะมันมาก
จับ
คุณสองคนจับปุ๊บมันทันทีเลย
ได้เลย มันใช่เหรอผมไม่เชื่อคนหรอก
มัน อันไหนลอง
โอ้ยพอกันจ้ะ
อันนี้ไฟช็อตหรือเปล่า
คุณโรสจะลองดูไหมฮะ
ลอง
ไม่ดีกว่าครับ ตัวแซลมอนนะครับก็คือเราจะทานได้ทุกส่วนเลยแต่ว่าความแตกต่างความอร่อยเขาจะมีเทคนิคแต่ละร้านนะครับจริงๆแล้วเทคนิคเราไม่ต้องกัดกันนะครับแต่ว่าเราบอกได้เลยนะครับสูตรก็คือเราจะต้องเลือกเทคนิคแต่ละส่วนนะครับเอามาทำในส่วนที่มันถูกต้องนะครับอย่างเช่นส่วนที่เชฟแล่อยู่ตอนนี้เป็นหางหางก็จะมีความหนืดๆนิดนึงจะไม่ค่อยมีมันแทรกเขาก็จะเน้นไปทำยำนะครับ
ครับ อ่า ปุ๊บ อ่าอ่า ครับ
ครับ
หรือทำเป็นน้ำตกหรือว่าอาจจะเป็นสเต็ก
แล้วมีเห็นมีน้ำจ้งน้ำจิ้มอะไรอ่ะ
อันนี้จะเป็นน้ำจิ้มสูตรเด็ดจากทางร้านครับจะเป็นยำแซลมอนที่ขายดีที่สุดเป็น signature ของร้านครับ
อ๋อเหรออย่างร้านเนโกะแซลมอนมีอะไรดีอะไรเด็ดเนี่ยอ่ะเชิญเลยฮะ
ใช่ครับ ตัวร้านเนโกะแซลมอนนะครับจะอยู่ในร้านระเบียงแซ่บนะครับเป็นร้านอาหารไทยทีเนี้ยเราก็เลย import แซลมอนมาแล้วก็แล่แต่แซลมอนขายอย่างเดียวนะครับแต่ช่วงเนี้ยเนื่องจากพอเกิดโควิดปุ๊บเนี่ย
เออยังไง
ร้านเราก็ปรับตัวทุกร้านต้องปรับตัวหมดนะครับก็เลยเราก็เลยขายออนไลน์นะครับมาดูด้านนี้ฮะก็จะเป็นแซลมอนแบบนี้หมดเลยครับที่เรานำมาทำเป็นแซลมอนจะเป็นลูกค้าอยากกินสุกได้สุกกินดิบได้ดิบนะ
ใช่
เออกูหิวแล้วเนี่ยหิวแล้วโอ้ย
ครับหรือจะกินสดๆคู่กับอะไรก็ได้นะครับ
อย่างนี้ถือว่าสุก
อืม
ใช่ครับแบบนี้สุกครับใช่
อย่างนี้ถือว่าดี
นึกว่ากินสุกได้เสาเลย
อุ้ยอุ้ยได้อ่ะ ไงต่อฮะ
แล้วก็ลูกค้าสามารถ mix ได้หมดเลยนะครับส่วนโปรโมชั่นของร้านเดี๋ยวเข้าไปดูใน Instagram หรือว่าผมจะฝากเบอร์ไว้
อินสตาแกรมอะไร
Instagram คือ neko dot salmon
อ่ะขึ้นให้ตรงนี้มีเบอร์ด้วย
นะครับ จะมีโปรโมชั่นของตอนนี้นะครับเอาใจลูกค้าคือช่วยกันนะครับตอนนี้ช่วงโควิดก็ช่วยผู้บริโภคด้วย
เออ
แล้วส่วนอย่างที่บอกว่าแซลมอน import มาเราแบกต้นทุนเยอะแต่เราไม่ลดคุณภาพก็คือช่วยช่วยเหลือกันนะครับ
ครับ ถึงเวลาพวกเราที่ต้องกินแล้วจ้ะ วันนี้มีเมนูอะไรมาฝากพวกพี่เอกกี้แล้วก็หยิ่นวอร์จ้า
ได้ครับ
อ่าเดี๋ยววันนี้นะครับจะเป็นสูตรเด็ดของทางร้านคือใครมาร้านระเบียงแซ่บหรือร้านเนโกะแซลมอนจะต้องสั่งยำแซลมอนน้ำยำนี้เป็นสูตรเด็ดจากทางร้านนะครับแต่ว่าเคล็ดลับเนี่ยถ้าลูกค้าทานแล้วอร่อยสามารถเดินมาบอกแล้วขอสูตรได้เราไม่หวงช่วยกันอ่า
อุ้ยงั้นบอกสูตรเลยจ้ะ
ว้าว
นะครับน้ำยำนี้บอกได้เลย
สูตรน้ำยำใช่ไหม
อันนี้เขาเรียกว่าน้ำยำครอบจักรวาลคือยำได้หมดเลย
สูตรยังไงบอกมาอืม
สูตรนี้ เดินทำเดินมาถามที่ร้านได้
เดินมาถามก่อนแต่ว่า
อ๋อเดี๋ยว โอเค
ไม่ห่วงนะเลยมาถาม
งั้นเธอไปที่ร้านเธอไปถามเอง
ตรงนี้จะเป็นตัวเครื่องยำนะครับ ก็ยำง่ายๆเหมือนสไตล์ไทยเลย อันนี้เรียบร้อยครับ
ลองชิมหน่อยมาชิมหน่อยมา
ได้ครับ
ได้เลยครับ
รอเวลานี้มานาน
รอเวลานี่มานาน อร่อยแล้วว่าน้ำยำเขาอร่อยแล้วว่ะเนอะแล้วแซลมอนนั้นนุ่มเลยอะ
เกินต้านเกินต้าน
ใช่ครับใช้ส่วนท้อง
สด ดีนะฉันไม่กินของเธอก่อน
เมื่อกี้พี่เอกกินนะน้ำยำคล้ายๆน้ำยำผมเลย
โอเค ใช้ได้เลยก็ลองไปสั่งทานกันดูนะครับแต่ว่าตอนนี้เนี่ยเดี๋ยวเรามาทำเค้กกัน
ใช่ครับ ส่วนต่อไปนะครับจะเป็นตัวของเค้กแซลมอนนะครับที่ร้านจะมีเค้กแซลมอนหลายหน้ามากพี่ทำดวงเล็กมาให้แต่เห็นแล้วน้องหยิ่นวอร์น่าจะเหมาะกับดวงใหญ่นะครับเป็น
อ่
อ่า
หัวใจดวงใหญ่นะครับ
า
เอาตัวเค้กก่อนแล้วกันครับผม
ปูให้เต็มเลยครับ ต่อไปลองเลือกข้างหน้าครับเป็นตัวเครื่องลงไปเป็นชั้นต่อไปได้เลยครับ
โหเครื่องโคตรเยอะ
สีเขียวมา
นั่นน่ะสิอ่ะ
นี่อะไร
สาหร่ายครับ
สาหร่าย
สาหร่ายอันนี้เป็นไม่ใช่สาหร่ายธรรมดานะครับเป็นสาหร่ายผสมหูฉลามครับ
หยิ่นจะพังเพราะหยิ่นไหมลูก
ไม่พังครับนี่
นี่ เฮ้ยไม่ยากเลยเฮ้ย
ขั้นตอนต่อไปก็แต่งหน้าง่ายๆนะครับจากการทำดอกไม้ก็คือวางอย่างนี้นะครับเรียงกัน เป็นแนวยาวแล้วจับมันม้วนเข้าหากันครับเราก็จะได้กุหลาบหนึ่งดอกอย่างนี้
โอ้ยง่ายจ้ะ โอ้ยตายละ
อิ่ม
โอ้ยตายแล้ว
อะไรเนี่ย
กุหลาบพังจ้ะ
เอ้า
โอ้ยอยากกินปลาหมึกยักษ์
อ่ะถือว่าคร่าวๆนะฮะก็ให้หยิ่นกับวอลองแบบทำเค้กแซลมอนนะฮะอ่ะให้ฝากร้านหน่อยครับคุณโอ๊ต
ครับร้านนะครับออยู่ที่ร้านระเบียงแซบเหม่งจ๋ายนะครับจะเป็นตัวตัวร้านจะเป็นเนโกะแซลมอนนะครับซึ่งเป็นร้านเดียวกันนะครับแล้วก็เอ่อทางร้านนะครับสามารถสั่งได้ใน
ครับ
ไอ จี นะครับหรือเข้าไปได้เลยนะครับก็คือ
อ่า
เนโกะ
สั่งเลยได้ไหมเนี่ย
แซลมอน นะครับส่วน ไลน์ นะครับจะเป็น ไลน์ แอดนะครับขึ้นแอดก่อน เนโกะ แซลมอน เช่นเดียวกันนะครับส่วนเบอร์โทรนะครับจะเป็น ศูนย์ แปด เก้า เก้า หก หนึ่ง สอง สาม สี่ นะครับ
อ่ะก็ลองไปดูเมนูแล้วก็โทรสั่งกันได้นะฮะวันนี้ขอบคุณคุณโอ๊ตด้วยนะครับ
ขอบคุณพี่เอกมาก
ขอบคุณ
คุณเชฟด้วย
ครับ
ครับ
นะครับ
ผม ขอบคุณครับขอบคุณครับ
หยิ่นวอร์ฝากผลงานหน่อยลูก
ฝากซีรีส์ในอนาคตด้วยนะครับกลรักรุ่นพี่นะครับผม
อืม คอยติดตามอีกหนึ่งผลงานใหม่ๆนะฮะของหยิ่นวอร์ด้วยนะครับผู้ชมสามารถรับชมรายการย้อนหลังได้และคลิปเบื้องหลังนะฮะภาพหลุดสนุกๆใน
อยากดูแล้ว
Facebook ไอ จี TikTok Twitter นะฮะ t-recchannel นะฮะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับแล้วก็ YouTube ก็กด Subscribe กันด้วยนะฮะอ่ะพบกันใหม่นะครับเสิร์ฟความฟินเต็มอิ่มด้วยความสุขนะฮะกับรายการกินกันปะทุกวันเสาร์เวลา สิบหกนาฬิกาสามสิบนาทีวันนี้พวกเราขอไปกินกันก่อนนะฮะกินกันก่อนกินกันก่อนกินกันป้านะฮะแล้วก็เจอกันใหม่สัปดาห์หน้าสวัสดีครับ
กินกันปะ
สวัสดีครับ
งาบ โอ้ยอยากกินแซลมอนเลย คือจบกันไปแล้วนะครับสำหรับการ reaction รายการกินกันปะใน episode ที่หยิ่นวอร์ไปออกก็ถือว่าครบรส น่ากินสนุกสนานเนาะสำหรับใครที่ชอบเป็นสายอาหารก็ลองไปติดตามรายการนี้กันได้เลยใน Channel t-rec เนาะรายการกินกันปะ สำหรับวันนี้ครับขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดู reaction ในคลิปนี้แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วเจอกันใหม่ในตอนหน้าวันนี้สวัสดีครับทุกคนสวัสดีครับ